มามามา ที่อีฟุกมันยืนอยู่แล้วมันไปไหนเนี่ย
เจอหลงอยู่หนึ่งกระสอบอะ ขอคนไวเลยค่ะกางออกมาตัวแรกเป็นโพลีเดสกางออกมาเลยค่ะใหญ่ปรึมอ้าววางไปโลด ตัวแรกมาโพลีเดสเลยค่ะโผล่มาเลยขอลูกค้าพร้อมโอนนะจ๊ะ อ้าวไม่ใช่โพลีตัวนี้ไม่ใช่โพลีนะ เป็นเดรส oversize นะคะตัวนี้ ตัวนี้ชีฟอง ชีฟองมาแล้วชีฟอง คอใหญ่บึ้ม สีสันเจ็บเหมือนเดิม โอ้ออกงานได้เนอะตัวนี้นี่นี่
ออกงานเดี๋ยวนะ
ชีฟองสีดำ ตัวนี้ต้องโยกกล้องนิดนึงเพราะว่าตัวเขาใหญ่มากเดี๋ยวพี่พี่พี่เลถือข้างบนดิ <laughs> ถือกลางขึ้นมาเอออ่าใหญ่แบบนี้เลยนะคะใหญ่แบบนี้เลยตัวนี้ป้ายห้อยด้วยเอาวางเป็นผ้าชีฟองสีเลือดหมูของจริงสีเข้มกว่าในกล้องตัวนี้ออกงานได้เช่นกันเป็นผ้าเหมือนซีทูนะคะแล้วก็กากเพชร กากเพชรนะคะ ใหญ่เริ่มส่วนสีดำนี่ผูกเอวได้นะคะ ใครรับก็สอบรีวิวแจ้งได้เลยนะพี่ป้ายห้อยมาตัวนี้กระเป๋า กับตะเข็บงานมันกับตะเข็บอยู่ เดรส oversize ป้ายมังกุฎเหลืองไหนใหญ่แค่ไหนจ๊ะ ใหญ่แบบนี้เลยใหญ่แบบนี้เลยอ่าวางไป โอ้ยสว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 ยสีสดมาก ไปค่ะเดรส oversize มา ป้ายมังกุฎเหลืองมีคนถามหาโอ้ยขอดูจำสูตรยายตาจำสูตรใหญ่มากของจริงสีเข้มเข้มแบบเข้มเข้มเลยนะคะพี่ป้ายห้อยด้วยแล้วก็แขนลูกไม้ซีทูค่ะวางไป
โอ้โห
ตัวนี้กลับตะเข็บเว้ย กลับตะเข็บเลยลูก ทันละ
จับตะเข็บนะ
ลายเด่นๆเนาะ นานๆที่จะหาจำสูตรไซส์ใหญ่เบิ่มได้นะคะ นั่นอะไรยายตาลูกไม้เหรอ วางมา
โอ้ใหญ่มาก ป้ายห้อยนะไม้เนี่ยดู คล้องคอ้
ลูกไม ลูกไม้สีอะไรอย่างงี้ สีนู้นเหรอสีชมพู
ชมพูอะไร
ชมพูเป็นลูกไม้ทั้งตัวไหมคะลุยตา
ไม้ทั้งตัวจ้าคล้องคอหน้าหลัง
ลูกไม้ทั้งตัวหน้าหลัง วางมาเลยโอ้โหโอ้โหมันใหญ่ไปไหนวะเนี่ย ใหญ่มาก อ่ะวางไปค่ะ อ่า
ไม่เสือสาว
เสือมาอีกแล้วเสืออีกแล้วผ้าชีฟองปะน่ะ
ทีฟอง
ชีฟองเสือ
ทีฟอง
อะไรวะเนี่ย
ไอหนูวางอะไรวะ เปอะแป้ง
ตัวนี้เป็นลักษณะเปิดคอนะคะ
บาทอะไรอ่ะ
เออปาดไหล่เป็นมินิเดรสปาดไหล่สีดำนะ
นี่ชีฟองสีม่วง
ชีฟองสีม่วง อันนี้หน้าสั้นหลังยาวข้างในสีดำ อืมแล้วปล่อยชายโอ้โหเนี่ยอะไรวะเนี่ยใหญ่บึ้มเลยยายตา
คนชอบใหญ่มาเลยจ้า
มาเลยบังยายตามิจ้าเอ
ชอบใหญ่มาเลยจ้า
ใครชอบของใหญ่ มาทางนี้ค่ะ
นี่ไม่เสือแต่
ของใหญ่มาทางนี้ค่ะ
งั้นเอา
เอ๊ะทำไมวันนี้เน็ตมันกากๆวะ เน็ตกระตุกตลอดเลย เน็ตกระตุกตลอดเลย โอ้โห <laughs> โอ้โห เดี๋ยวพี่ไอมันเป็นสี่เหลี่ยม
ชีฟองเสื้อคลุมนะ
เสื้อคลุมนี่ปีกผีเสื้อกันโบฮีเมียนโลเอออย่างนั้นแหละอะโบฮีเมียนมาปีกผีเสื้ออะวางไปอย่างนั้นแหละไม่ใช่เออเออวางไปแล้วช่างมัน
โอ้ย
ปีกผีเสื้อนะคะโบฮีเมียนตัวนี้ ใหญ่มากคุมหมดเลยลูกค้าดูดิ
นี่
<laughs> คุมหมด มินิเดรสสั้นก็มี มีทั้งสั้นทั้งยาวนะคะปนกัน
ผ้าเด้งนะจ๊ะผ้าเด้ง
พอเด้งไหนยายตาเด้งให้ดูซิ
เด้งไม่เป็นยายอ่ะโดดเป็นอย่างเดียว
ยายแก่แล้วไม่เด้งแล้ว
ทีฟอเด้งไม่ได้เลยจ้ะตอนนี้เอวไม่ดี
เด้งไม่ไหว ตัวนี้สีน้ำเงินเป็นระบายที่ชายกระโปรงนะคะ เขาเรียกว่าสีอะไรวะ สีแบบฟ้าฟ้าเหลื่อมๆนี่
น่ะเด้งเด้งแล้ว
โบฮีเมียนยังไม่มากับพี่กัญญาพัฒน์
นี่ชีฟองจ้า
โบฮีเมียนล้วนยังไม่มา น้องไม่รู้นะเนี่ยว่ามีคนชอบเยอะขนาดเนี้ยไม่งั้นรีวิวตั้งนานละโบฮีเมียนตายอยู่มาตั้งนานไม่รู้จริงๆ
ออกงานได้
ตัวนั้นออกงานได้มาชีฟองสีสีฟ้าฟ้าม่วงม่วงสวยมากอะวางไปเลยน้องทำจัดทรงเป็นไหม อ่ะมินิโอ้ย ใส่เข้า ออกงานได้อีกแล้วยายตาที่ยายตาถือออกงานได้ไหมคะ
ออกงานเดี๋ยวจะขอ
ขอดูหน่อย เป็นอะไรอ่ะ
อยากเพชรทั้งตัว
เป็นผ้าเหมือนเป็นผ้ากากเพชรไหมอ่ะผ้าอย่างเงี้ยค่ะผ้าสีทองทองอย่างเงี้ย
ผ้าอะไร เป็นเม็ดเม็ดเม็ด
มันออกระยิบระยับไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร
คล้ายสร้อยทองเต็มเลยหมด
มันจะเป็นลายเหมือนลายดอกไม้ด้วยนะคะ
สายเดี่ยวเสียวถอดจ้าไม่เสียวก็ถอดนะ
ชีฟองนะคะตัวนี้
ไม่เสียวก็ถอดได้
เป็นระบายระบายอันนี้โพลี่
ลายจะลาย
ลายลายอะไรคะ
เดี๋ยวที่เธอจะเอาลายอะไรดี
ลายข้ามถนนได้
อ้าว
มินิเดรส เออ พาเด็กว้ายใส่เข้าตลอดเลย ใหญ่มาก
บึ้มบึ้มบึ้ม
วาง กากเพชรกากเพชร ขอโทษลูกค้าด้วยที่ตัดสายทิ้งนะคะพี่พอดีไลฟ์สดเอาเครื่องนี้ไลฟ์สดอยู่ด้วย เดรส oversize ใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะขออนุญาตให้ดูทุกตัวไปเลยจะได้ไม่มีปัญหาเนาะ
โอ้ยนี่สวย
ตัวนี้สวยอ่ะ
นี่แขน
ชีฟองสีส้มขอดูแขนค่ะแขนเป็นจะไดคะ
ใช่ แขนเป็นจะดี นี่
อืมวางค่ะ
ไม่จะยับเฉย โอ้นี่ออกมาได้นะจ๊ะสีน้ำเงิน
นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรเดรสชีฟองสีน้ำเงิน่
ใช
ที่เลนี่มันคืออะไรน่ะพี่เล
คืออะไร นี้ ใส่นี่ หก อ๋อเป็นแบบปูอย่างนี้อย่างนี้เหรอ
นี่อะไรของมันวะ
แขนที่ขาด
สวัสดีค่ะพี่สุ พี่สุมีงานใหม่เนาะ ใครชอบใหญ่ๆมาทางนี้นะ ที่นี่มีแต่ของใหญ่นี่อะไรอ่ะยาตาสวยจัง
สวยเนี่ยเงา
เป็นอะไรเหมือนแบบเขาเรียกงานอะไรไม่รู้ว่าพี่แล้วก็มีซับด้วยอย่างนี้เรียกอะไรอะคะลายปั๊มกำมะหยี่เหรอ สีดูหรูหรามากเลยค่ะเล่นไฟ
เล่นไฟอย่าไปจุดไฟนะจ๊ะ ไม่ทั้งตัว
ใครอยากเล่นกับไฟมาค่ะ
แค่ใส่แล้วกระโดดเข้าไฟไม่ได้นะจ๊ะ
ไม่สิคะ
ไม่อย่างเดียวจ้าไปวัดเลยจ้า
โอ้ยนี่ไปถึงครึ่งกระสอบยังเนี่ย ได้เลยพี่สู่เดี๋ยวรอของมาก่อน วันสองวันนะคะ เดี๋ยวให้ตรวจสอบก่อน ผ่าน คิว ซี บายพี่สุนะ ตัวนี้เป็นงานเหมือนเป็นปั๊มเนาะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนเป็นปั๊มเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะสีดำข้างล่างเป็นจีบพีชสวยดี
เขียวอะไร เขียวเขียวลังการ
เขียว เขียวเหนียวซับค่ะ
โอ้ยเหนียวซับหรือเหนียวซับ
เขียวเหนียวซับค่ะมีกระเป๋าด้วย
อ่าไป
ตัวนี้เป็นแบบสอดสอดสอดข้างเนอะสอดใส่เออตัวนี้สีส้มสวยจังเลย เดด oversize ไม่ได้รีวิวนานสงสัยลูกค้าคิดถึง กลับหลังนี่ อะไรอะปีกผีเสื้อเหรอคะ
คล้ายๆผีเสื้อเหมือนกัน
ทำไม ผีเสื้อค่ะแต่เป็นระบายข้างๆเลยค่ะยายตาเก็บคอนิดนึง
โอ้เก็บไปไหนที่มันก่อน
เก็บคอนิดนึงนี่ก็โบฮีเหมือนกันนะคะ
พอแล้วสั้นๆ
นี่ก็อ๋อนี่ไม่โบ โบฮีไปสองสามตัวละ ตัวนี้ผ้าเด้งค่ะ
โอ้อันเนี้ย
โอ้ยตัวนี้สวยยังเลยพี่ตาหรูหราหมาเห่านี่
สวยด้วยใหม่คลิป
มันเป็นสีดำค่ะแต่เป็นดำแบบดำกริบแล้วก็ มีงานเลื่อมเออเขาเรียกว่าอะไร เป็นปักเลื่อมเหรอ
ใช่ปักแบบมุก
ปักแล้วก็เพชรอยู่ครบนะคะยายตาใส่สิบางยายตามิด
เนี่ยเนี่ยนะ
มิดไปเลยไม่เห็นอะไรยายตาอีกเลย
ผ้าเด้งด้วยนะผ้าเด้งสวยด้วย
ผ้าเด้งสีดำเข้มเลยนะคะสวยมาก นี่ ช่วงนี้เฟซปิดกันมากมีลูกค้าทักแชทหลายคนที่แบบว่าโอ๊ยทำไมน้องไลฟ์พี่ไม่เห็น งงเหมือนกันนะคะใครกดสแปมน้อง
ใครชอบใหญ่ๆมาเลยใหญ่ๆใครชอบจัดไป
ใครแกล้งเรา เราไม่ทำใคร ใครจะทำเรา
โอ้ใหญ่มาก ใหญ่ไปไหนนี่
เอ้ย สวยว่ะ
นี่ลายฉลุสีขาวนะคะ
ไฮโซมาก นี่อะไรอะคะ ใส่เดี่ยวเสี่ยวหลุด ไม่เสี่ยวก็หลุด อืม สีเหลือง โอ้โห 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 ไอตาเด้งสิคะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ลูกค้าบอกอย่าตาเด้งสิคะ
เดี๋ยวรักษาเอวหน่อยหนึ่งก่อนนะเอวพิการตอนนี้ แค่แค่ก้มกว่าพิการแล้ว
เอาของคอ ของคอ
นี่แหละถูกแล้วถูกแล้ว
เออนี่
นี่เต้าตรงเนี้ย
แน่
คล้องคอไป
ของคอ
คออะไรเล็กขนาดนี้ คล้องจักรแล้เปล่า ก็ถูกแล้ว
ของคอ
นี่
นี่อะไรคะ เป็นแขนแบบเว้าเปิดเนาะ
เปิดไหล่นิดนึง
เปิดไหล่แล้วก็เป็นผ้าแบบเขาเรียกว่าอะไร ผ้ามุ้งเหรอ เป็นมุ้งงานปักด้วย อ๋อ สกิ เป็นผ้าลูกไม้ปะ อย่างนี้เรียกลูกไม้เนาะ เปิดไหล่โชว์
โอ้โห
อะไรเนี่ย นี่ผ้าคลุม
สายเดียวจ้า
ใส่เดียว โอ้โห ตาใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้ย แม่เสือออกมาแล้ว ขอดูแม่เสือหน่อย เพิบ ไอ้ยะ
เซ็กอีกแล้วแม่เสือข้างบนเป็น
ลูกไม้สีดำคาดอกค่ะ
นี่ป้ายห้อยจริงๆ
สีชมพูสวยจัง โอ้ย นี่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 
อ่า
มา ตัวนี้กระดุมครบนะคะ ไม่ได้ติดให้เนาะ
สวยสวยสวยสีม่วง
วางไป
ใหญ่ด้วยแล้วใหญ่แล้วยาว ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยตัวนี้
ยาวปื๊ด
สวยสวย ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กจ้า
ไม่เล็กนะใส่ได้
ใหญ่เบิ่มค่ะ หมดยังอ่ะ
หมดแล้วจ้า
ตัวหนึ่งตัวสุดท้ายหมดแล้วค่ะ ป้ายมงกุฎโนเบิลเหลืองค่ะ ตัวนี้ ไหนขอดู ขอดูค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ